พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
น้องแบมเดี๋ยวเพิ่งรอพี่ต้นก่อน เป็นแฟนเพลงคนแรกที่ ได้บุญมาก ได้ปิดทองกับนักร้องในดวงใจพี่ต้น
โอ้สาธุสาธุ
ไหว้ก่อนไหว้หรือยังไหว้แล้วนะน้องแบมคนลงน้ำยาให้พี่ต้นปิดก่อนให้พี่ต้นก่อนส่งทองให้
ตรงไหนตรงไหน
ได้บุญเหมือนกันพี่ต้นเอาข้างบนเลยครับตรงเสียม
ปิดหน้าเลยไหม
ครับ
ปิดที่หน้าเลยเนาะ
พี่ใช้ตรงนั้นหาในการอาชีพไง
ฮะ ใช่
ยอด
อธิษฐานดีอธิษฐานดีอธิษฐานดี
โอ ม จะเสกคาถาลงหน้า
ห้ามร้องห้ามร้องตั้งใจตั้งใจอธิษฐานดีห้ามเล่น อธิษฐานดีครับขอให้งานการใครเห็นปุ๊บ
ให้เห็น
ใครรักใครชอบขอให้งานพี่แต้มชลัด มาปิดทองกับผมโทรมาแก้ว ไม่ได้พูดเล่นนะแก้วบอกว่าถ้ามาทำอย่างเงี้ยแล้วงานจะเยอะ พี่งานมาทั้งเดือน
มาทั้งเดือน
เหมือนจะล้อเล่นแต่ไม่ใช่พี่เชื่อแล้วพี่แต้มนี่พี่แต้มเมื่อกี้พี่แต้มสาธุมาแล้วบอกว่านักบูไอ้นักบุญมาแล้วพี่แต้มชลัดเรื่องอารมณ์ก็เลยว่าพี่แต้มเนี่ยพอพี่แต้มมาก็มีคนหลายคนอยากจะมา ก็เลยเนี่ยโอ้ยดีจังที่เป็นสะพานบุญพี่แต้มชลัดครับ เลยพี่
โอ้ย
แบมเห็นไหม
ดีเลย
ได้ปิดทองร่วมกันกับ นักร้องในดวงใจ
สวยเลยค่ะ
อย่างนี้ถูกไหมด็อกเตอร์
ถูกค่าบนตัวเลยค่ะ คือ อืม เราก็เอานี้ อันนี้เราก็อ๋อเดี๋ยวเรา
วันนี้นอนหลับแน่เลยเนี่ย
ตีนะตี
เฮียสงก็เพิ่งอายุ25นะฮะแต่หน้าแก่ไปหน่อยนั่นเอง
36
36
25ครบ100ป่ะเฮีย
อธิษฐานดีครับ ติดไม่ดีเดี๋ยวเฮียทรงตีตายใช่ไหม
ใช่นะครับ
เอ้ยต้องเสียยังไง
ติดให้ดีนะไม่งั้นเฮียส้มจะตีตาย
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ใช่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 
ไม่ใช่อาชีเสียงหล่อนะ
จริงๆเลย
โอ้ จริงๆเหรอครับเฮีย
แบบจริงเลย สวยงามมาก มาแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ชีวิต
ชีวิตเหรอคะ
มีความสุขอย่างเดียวเลยนะ
มีความสุขคือไม่แบกอะไรอะค่ะ
อ๋อน้องโยโกะไปไหนแล้ว
รู้สึกความสุข
คือวางทุกอย่างแล้วก็อยู่กับปัจจุบันเลี้ยงหลานได้เสพดีกว่าใช้คำว่าเสพความน่ารักของหลานทั้ง3 คนที่มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างนะคะแล้วก็ไปรับไปส่งหลานชีวิตมันก็เลยเหมือนกับเป็นลูปคุณแม่อีกครั้งหนึ่งค่ะคราวนี้มาดูหลานแล้ว
หยดเลยฮะ
เมื่อก่อนรับส่งลูกนี้มารับส่งหลานแล้วก็งานพิเศษก็มีบ้างเป็น acting coach อยู่บ้างค่ะ
แต่วันนี้
วันนี้
คนละโลกอยู่อีกโลกเลยนะ
มาอยู่อีกโลกหนึ่งปลื้มปิติมากนะคะแล้วก็ได้มาเรียน
EMI
EMI แล้วก็มี PBS
รู้การปิดทอง พระพุทธองค์หลายๆองค์แล้วก็พี่แก้วก็สอนแล้วก็ไม่ได้เข้มงวดกับเรา
อยู่แบบสังกัดอินเตอร์โลก
EMI นี่แบบมันไปทางอินเตอร์นะ
มากค่ะ แล้วก็
ถูกแล้วก็
แนะนำสบายๆทำด้วยความสุขค่ะ
ทั่วโลก
ไม่กลัวผิดอะไรทั้งนั้นค่ะเดี๋ยวพี่แก้วเขาจะมาเก็บงานอีกที
ทุกอย่างแก้ไขได้นะครับ
ทุกอย่างแก้ไขได้
ขอให้ตั้งใจ
<laughs> ค่ะสาธุ
มีใครอ่ะพิงแพนเตอร์
ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ
มีวิธีทัศน์อะไรอย่างเงี้ย
โดยน้องแบม
ไอเฮียไมนี่เมืองนอกเขาก็มีไดนารอสมีอะไรเมืองมีใคร
พี่ต้นและ น้องทรงเอ้ยไม่ใช่พี่ทรง <laughs> อายุอ่ะเห็นหน้าอ่อนไงก็เลยเรียกน้อง
โอ้โหขอบคุณขอบคุณมากนะครับ มีความสุขมากเลย
อย่างนั้นละเริ่มปัดแล้วนะครับ เอาให้ทั่วนะฮะแล้วปัดทีเดียว นี่ก็เริ่มทำการปัดทองนะครับ
อ่า โอ้ยพี่แจ๋วแจ๋วพี่แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ติดติดติด
คุณแม่เกิดวันอังคารครับก็เลยขอปิด บัวพระนอนวันอังคาร ต้องหันไปทางนี้ปุ๊บคนเกิดวันอังคารจะเป็นคนยังไงครับ
โอ้ นักสู้เลยค่ะแรงนิดนึง
เลย
อย่าให้โกรธค่ะ
แล้วจริงไหมอย่างคุณแม่เป็นงั้นเลย
แรงค่ะแรง
เห็นตัวเล็กๆเนี่ยนะ
เอาแต่ใจ
แรง
ไม่ยอมใครเหรอ
ไม่ยอม
เอาแต่ใจตัวได้คนอังคาร
แล้วแม่วันอังคารกัน
ไม่ลูกชายคนเล็กวันอังคาร
โอ้โห
โอ้โห
ยอมที่ไหนนักสู้ของแท้เนี่ย
ไม่ฟังใคร
อย่างนั้นเลยเหรอ
แต่เป็นนักสู้จริงนะก็สู้สู้สุดชีวิตอะไรเขาก็เอาทำได้ก็สู้จริงๆเป็นนักสู้คนวันอังคาร
นักสู้ไม่ อืม พึ่งพาคนไม่ค่อยได้คนสำคัญ
คนวันอังคารเป็นอย่างนี้จริง
เอาเหรอ
แต่ว่าเพราะว่าตัวเองแข็งแกร่งอยู่แล้วไงเก่งไงเป็นคนเก่งส่วนใหญ่คนวันอังคารนะคะ
อื ม
เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่
อืม
คนวันอังคารจริงๆ
วันอังคาร
เพราะลูกชายเป็นมาถึงรู้ <laughs> เถียงทุกคำ
คำ ใช่หมด
โชคดีที่เกิดวันพฤหัสนะครับ
นะ
ผมเกิดวันพฤหัสก็เลย
พฤหัสก็
ค่อยยังชั่วหน่อย
เป็นวันครูชอบสอนชอบบอกชอบกล่าวใครทำผิดอะไรก็ไม่เป็นไร อภัยคนสูงแต่ก็
แข็งแกร่งนะ
อ่า
เป็นคนแข็งแกร่งเป็นคน
ชอบสอนชอบพูดชอบคุยชอบให้ความรู้คน
ไม่เจ้าชู้
เจ้าชู้สุดๆอุ้ยอ้าวเหรอ เจ้าชู้สุดๆเจ้าชู้มันเป็นทุกวันแหละจริงๆมันเป็นทุกวันน่ะแหละ
ใช่ไหมทุกวันนั่นแหละ
รุ่นอังคารเจ้าชู้เลย
อืม ใช่ไหม
เจ้าชู้
แต่ว่าต้องดูที่ว่าเจ้าชู้แบบไหน
อืมอืม
อย่างเช่นวันอังคารเนี่ยคือเขาแบบคนเนี้ยเล็งปุ๊บเดี๋ยวเขาต้องให้ได้แต่วันพฤหัสเนี่ยขอให้คุยกันรู้เรื่องมากกว่า ชอบคนที่แบบเออคุยรู้เรื่องพอคุยรู้เรื่องเข้าใจผิดว่าเอ้ยเราชอบกัน
อืม
แต่ซื่อสัตย์
คนวันพฤหัสจะเป็นอย่างนี้
คนพฤหัสซื่อสัตย์นะซื่อสัตย์มากพฤหัสเนี่ย
อืม เห็นไหมไม่เจ้าชู้เห็นไหม
ก็ไม่นะก็ไม่
เหรอ
ไม่นะเจอนะวันพฤหัสที่แบบว่า
ไม่ ก็เนี่ยลูกสะใภ้เนี่ยซื่อสัตย์มากมีคนมาจีบด้วยนะ
ผู้หญิงกับผู้ชายเหรอไม่ใช่ผู้ชายเขาจะชอบพูดชอบคุย
ไม่
เหรอ
ปุ๊บเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าเอ้ยคนนี้เอ๊ะคุยกันรู้เรื่อง ชอบกันอย่างเงี้ยก็มี
อืม
ก็มีค่ะก็มีเคยมีแล้วแต่ปีเกิดด้วย
บางที
เนี่ยลูกสะใภ้เป็นพฤหัสนะคนมาชอบคนเนี่ยเขาจะบอกว่าเขามีสามี
ปีเสือ
ปีเสือปีเสือดีนะจริงๆแล้วปีเสือวันพฤหัสอ่ะ
แล้ว
อืม
สุดยอดปีเสือเหมือนกัน
เออเออเห็นไหม
เสือศุกร์
ดื้อเป็นบาง
พฤหัสกับศุกร์
ดื้อเป็นบางเรื่องไหม
เป็นบางเรื่อง
ปีเสือเลี้ยงบางเรื่องมันหลานสาวก็ปีเสือเลี้ยงมารู้หมดเลย
เป็นบางเรื่องเป็นบางเรื่องบางเรื่องก็แบบยอม
ดื้อบางเรื่อง คือรับปากไปแต่ไม่ค่อยทำ
วันพฤหัสไง บางทีเนี่ยรับปาก
รับปากไม่ค่อยทำนะ
ปิดแผ่นหน้าที่ดอกบัวครับพระประจำวันเกิดของคนเกิดวันอังคาร
มา
พี่ตัวครับ
ครับ
เหมันเวอร์ชันใหม่ เดี๋ยวเอาเวอร์ชันแรกก่อนเหมันคิดยังไงนะ
อ๋อก็เฮ้มาเอากรีดเลยครับกรีด
คิดเลย
กรีดได้ป่ะเนี่ย หน้าพระ
ถ้าเหเวอร์ชันใหม่เป็นไง
เฮสลามานาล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 า
ไม่ใช่
สงสัยพี่แก้วต้องมาเป็นพิธีกรละ คอยชมอยู่บนเวที
เล่นตลก
พี่แก้วรวบจุกนิดนึงนะมัดจุกนิดนึง
ได้
เอาด้วยลูกสาวไปด้วยใช่ไหม เออดูที่เป็นยกศาลพระภูมิ
ไม่ ไม่ต้องขอเชิญปิดทองให้หน้าเลยครับ
กลัวเดี๋ยว
มีบางอย่างครับที่พวกเราสังเกตเห็น แม่ครับ
ฝ่ามืออรหันต์
ตอนแม่ปิดทองเนี่ย แม่ปิดไปยืนนานๆเดินไปเดินมาแต่พอปิดทองเสร็จต้องเอาขาที่สามมาช่วยเดินเลยครับ
เท้าเลยเพราะว่าปิดขนาดขาแข็งนะแต่ก็มันก็ทำได้แบบแต่บ้านที่ขนลุกขนลุกเลยเนี่ยพูดแล้วขนลุกเลยแบบ มันทำได้อะแต่พอเวลา จะเดินจะต้องใช้ไม้เท้า
ตอนที่ทำแม่ก็เดินไปเดินมาเดินไปเอาแปรงเดินไปเอาทอง
เดินไม่ได้เดินอะไรได้เนี่ยปิดทองอะไรทำได้เนี่ยพูดแล้วขนลุก
เดินคล่องมาก
แม่ก็เดินเป็นคนปกติด้วยอ่ะ
ได้ไม่ปกติแต่พอเวลาเนี่ยจะเดินอย่างเงี้ยมันเหมือนจะต้องหัวเข่ามันจะยวบเราต้องใช้ไม้เท้า
ใช่เดินไปเดินมาเนี่ย
เอาทำไมเมื่อกี้ไม่ยวบล่ะ
ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันเนี่ย
หันมายังงงเลยอ้าว
ใช่ไหม
ทำไมมีไม้เท้าล่ะคะเมื่อกี้เดินสุดนู่นมานี่
เออ ใช่ไหม เดินไกลมากเลยเดินไปนู่นเดินมานี่
หันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ
แล้วที่เราคุยเนี่ยตั้งนานตั้งแต่เช้าแม่ก็ยืนอยู่คนเดียวแม่ไม่นั่งเลย
ไม่ได้นั่งก็ยืนทำอยู่นั่งบ้างนั่งทั้งทียืนทำอย่างนี้แหละ
นั่นนี่แหละทำไมพอเลิกงานปุ๊บไม้เท้ามาเลย มันแปลกนะ
แล้วแปลกเมื่อเช้านี่นะตรงนี้นะปวดมากเวลาซาวผ้าหรือบิดอะไรอย่างนี้นะล้างหม้อผ้าหรือเนี่ยตรงนี้มันจะปวดเนี่ยพอมาทำนี่แล้วมันไม่ปวดอ่ะมันหายอ่ะ
มันแปลกนะ เอ้า
เนี่ยนี่ไงเนี่ยมันตรงนี้มันจะเจ็บแต่พอทำแล้วนะ อ่ะเมื่อกี้มาปิดท้องอ้าวทำไมมันหายมันไม่ปวดเลยธรรมดาพองามอย่างเงี้ยเจ็บนะพอนี้ไม่เจ็บเลย
มาสาธุครับ ตอนนี้ไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บแล้วอ่ะ
พุทธคุณครับสาธุครับสาธุ
ดีเดี๋ยวนี้เลยสาธุค่ะ
สาธุทันตา นี่เห็นไหมดูดิเมื่อกี้ไม่เดินอย่างนี้นะ
ใช่ที่เร็วมาก
เมื่อกี้
ตกใจว่า
เป็นสาววัยรุ่นตึ๊ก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 
ทำไมตอนนี้ถึงไม่เท้าแล้ว
ดู ดู เห็นไหมบางอย่าง เรื่องไม่น่าเชื่อก็ นะ ทักเลยอ้าวแม่ทำไมเดิน เมื่อกี้ยังเข้า
เอ้าเมื่อกี้ก็เดินเร็วมากแล้วของทุกอย่างเร็วมากปุ๊บปั๊บปั๊บจนแบบหันไปที่อ้าวทำไมเดินอีกทีมีไม้เท้าเฉย
ใช่ไหม ไม่บางทีเดินไปเอาทองที่นี่ด้วยเดินไปนู้นเนี่ย
ใช่เดินเร็วมาก
แล้วเดินกลับมา
คนละคนละคนเลย คนละร่างเลย
สาธุนะคะคุณแก้วขอบคุณค่ะ
สาธุครับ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 
อีกทีเมื่อไหร่คะนี่
วันพฤหัสผมจะมีครู
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ